เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซลมากันเซลมันแกวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูรถอีโก้คาร์ราคาถูกผ่อนสบายนะครับ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนอยู่ด้านขวามือผมนี่เองนะฮะอยากรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube เพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับ และกดติดตามกด See First ให้กับ Facebook เพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับ มาวันนี้มาเริ่มกันแบบยามเย็นแบบนี้ไปแบบสับๆเลยแล้วกันนะครับ กับ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง อี E Sportech นะครับ สีแดงคันนี้บอกกันเลยว่าปี สองพันสิบเก้า นะครับ ด้านหน้านะครับ จะมาเป็นแบบกระจังแบบนี้เลยนะครับ เป็นขอบโครเมียมตัดด้วยสีดำด้านด้านในนะครับ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันแบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยสีโครเมียมนะครับ หล่อสวยดูสไตล์สปอร์ตนะครับ ตามแบบนิสสันเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi reflector นะครับ หลอดฮาโลเจนหลอดเดียวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น Almera รุ่น Minor Change ปรับโฉมแล้วนะครับ จะเป็นไฟหยักแบบนี้เลยนะครับนี่ นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างยังได้ไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี สีขาวนะฮะแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ สภาพสีเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่นะ รถถูกด้วยนะครับ มาต่อกันด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย ดูในส่วนของเส้นสายนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับ บอกก็เลยว่าเดิมๆบางๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ ช่องไฟความห่างอะไรเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ ดูได้เลยนะ รถใหม่จริงๆนะครับ มาต่อด้านล่างนะครับ อเมร่าคันนี้นะครับ จะให้เป็นล้อแม็กนะครับ สีเทาดำตัดกึ่งเงินนะครับ ขอบ สิบห้า รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ คันนี้บอกเลยว่ายางเนี่ยยังใหม่ๆดอกเต็มๆเลยนะครับ ยางเป็นปี สิบเก้า นะครับ บอกเลยว่ารถใช้น้อยมากนะครับอ่ะมาดูด้านซุ้มล้อกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยก็จะดูได้เลยเดิมๆนะฮะเนี่ยโช้คเดิมยังใหม่อยู่เลยครับ โช้คเดิมๆแท้ๆเลยนะครับ ซุ้มล้อสวยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดังแน่นอนนะครับ มาต่อกันด้านบนนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะครับ และยังมีไฟเลี้ยวแบบหลอดฮาโลเจนด้วยนะครับ ส่องสว่างเวลาเลี้ยวเนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่ตามหลังนะฮะหรือนำหน้าเนี่ยก็มองเห็นแน่นอนนะครับ มือเปิดนะครับ จะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีแดงตัวรถบอกเลยว่าเด่นมากนะครับ และยังไม่พอยังมี weather guard นะครับ นี่ครับ weather guard ของ Almera นะครับ แต่นี้ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าแท้ไม่แท้นะ ถ้ามีไว้ใช้งานผมบอกได้เลยว่าเวลาฝนตกต้องดับเครื่องอยู่บนรถเนี่ยไม่สาดแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ซอกประตูกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องดูเลยนะครับซอกประตูเนี่ยผมบอกเลยว่าน็อตเนี่ยยังไม่มีรอยขยับนะครับแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับซอกด้านในเนี่ยผมบอกเลยสวยๆเดิมๆเลยนะครับและคันนี้ยังได้สครับเพจนี่ครับแท้ของอเมร่าด้วยนะครับแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าเนี่ยตรงประตูเนี่ยยังไม่มีร่องรอยเลยนะครับโหรถสวยมากนะครับนี่ฮะด้านหลังก็น็อตไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับ ตัวล็อกประตูเดิมนะครับ เสา บี เนี่ยเดิมๆนะฮะไม่มีการทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะรถไม่เคยถอดนะครับมันจะเหนียวเหนียวมีนี่เลยอ่านี่ครับดูฮะเม็ดอาร์คนะครับบอกเลยว่าคมสวยทุกจุดนะครับเนี่ยรถเดิมไม่เคยทำนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นจากที่ผมแกะแล้วนะครับต้องใช้แรงนิดนึงนะครับเพราะว่ารถใหม่ไม่เคยแกะเลยนะครับอ่ะ ให้ดูกันคร่าวๆกันแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อนะครับดูเส้นสายตัวรถเนี่ยผมบอกได้เลยนะไม่มีเบี้ยวบูดเลยนะครับเส้นสายตัวรถเนี่ย รถเดิมแท้นะครับเพราะว่าเพชรยนต์เราเนี่ยซื้อแต่รถเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องโครงสร้างเรารับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับมาต่อกันด้านท้ายนะครับคันนี้ ไฟนะครับจะเป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับทั้งไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟถอยเป็นหลอดฮาโลเจนหมดเลยนะครับแบบนี้เลยนะแล้วยังมาพร้อมกับนี่เลยนะครับโลโก้อเมร่านะครับโลโก้นิสสันนะครับแล้วก็คำว่าโลโก้ Sportech แบบนี้เลยนะครับโครเมียมอยู่ครบนะครับคันนี้ยังได้สเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ได้ตูดเป็ดด้วยนะครับไฟเลี้ยวดวงที่สามอยู่ด้านนี้นะครับ แต่บอกได้เลยนะนี่ยังไม่พอยังมีกล้องมองหลังด้วย นะครับและเซ็นเซอร์ถอยหลังสามจุดนะครับบอกเลยว่าราคาถ้าลูกค้าได้ฟังราคาเนี่ยได้ไปแบบครบๆเลยแน่นอนเดี๋ยวเปิดสัมภาระด้านหลังให้ดูกันนะครับอเมร่าเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องสัมภาระใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดกันนะครับ นี่ฮะ อ่ะมาดูกันนะครับช่องสัมภาระของอเมร่าผมบอกเลยว่าใหญ่กว้างโอโถงมากๆเลยนะครับสามารถใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยประมาณ สามสี่ ใบได้สบายๆนะครับอ่ะเราดูกันอุปกรณ์นะครับบอกเลยว่าแม่แรงนะครับเครื่องมือล้ออะไหล่เนี่ยอยู่ครบนะครับแล้วก็มีส่วนของนี่ครับรอยเชื่อมรอยต่ออะไรเนี่ยเป็นเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้เป็นการทำขึ้นมาเองนะครับนี่ฮะไงสวยๆแบบนี้เลยนะครับซอกนะครับดูได้เลยซอกเดิมนะครับนี่ซอกเดิมแท้สีเดิมสีแดงเดิมแท้โรงงานนะครับฝากระโปรงหลังนี่น็อตไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับทั้งสองตัวนะครับแบบนี้เลย นะสวยๆบางๆนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็น สายไฟกล้องถอยหลังนะเดี๋ยวนี้ตัวมันแกวเซมันแกวเก็บให้นะครับไม่ต้องห่วงนะนี่ฮะดูก่อนซอกเดิมนะฮะไฟเดิมนะฮะไฟเดิมนี่เดิมแท้นะครับนี่ครับไฟเดิมแท้โลโก้นิสสันยังอยู่เลยนะครับแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงปิดท้ายกันหน่อยนะครับว่ารถเดิมแท้เนี่ยไม่เคยชนเนี่ย ต้องปิดทีเดียวอยู่นะฮะอ่ะนี่ครับ ปิดเบาๆก็อยู่นะฮะ Nissan Almera คันนี้นะฮะอ่ะด้านขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมนะครับ บอกได้เลยว่าเส้นสายตั้งแต่ท้ายรถยันหน้ารถเนี่ยตรงเป๊ะแน่นอนนะครับ ประตูเนี่ยไม่มีร่องรอยของการตกเลยนะครับ ช่องไฟอยู่ตรงเป๊ะนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงกันไปเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยสวยๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของกุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจนิสสันแบบนี้นะครับ มีปุ่มปลดล็อกรถนะครับ ล็อกรถนะครับ เปิดด้านท้ายแล้วก็ส่งเสียงนะครับ ถ้าเราหารถไม่เจอนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ มานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถลอง test ให้ลูกค้าดูด้วยแล้วกันนะครับ นี่ อ่านี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ขออนุญาตทดสอบแอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่ฮะ โอ้โหเป็นไงแอร์เย็นเลยนะครับคันนี้นะครับจะได้เป็น เรือนไมล์สองหลุมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเป็นเรือนไมล์สองหลุมนะเป็นแสงสีขาวนะถ้าเป็นตัว e-Sportech จะได้เป็นตัวแสงสีขาวแบบนี้นะครับตรงกลางจะเป็นจอดิจิตอลแบบสามเหลี่ยมลงแบบนี้นะ นี่เลยสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวดูเลขกิโลสักหน่อยนี่ครับคันนี้วิ่งมาเพียง สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับไมล์เดิมแท้แน่นอนนะฮะแอร์นะครับคันนี้ ก็เป็นแอร์เดิมโรงงานนะครับเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับสามารถเล่นแผ่นซีดีนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับได้เลยนะกับตัวนี้นะครับแบบนี้เลยแอร์นะครับเป็นแอร์แบบสามปุ่ม นะฮะแอร์สามปุ่มแบบนี้สามารถปรับความเย็นได้แล้วก็สามารถปรับฮีตเตอร์ได้เวลาหน้าหนาวหรือว่ากระจกเป็นฝ้าตอนฝนตกนะครับนี่เกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะตามสไตล์ของนิสสันนะครับและยังมีปุ่ม overdrive ตรงนี้ด้วยนะครับหรือว่าปุ่มสปอร์ตนะเอาไว้กดเวลาเร่งแซง นะครับแบบนี้เลยจะมารอบ จะทดรอบต่ำให้เลยนะครับเบรกมือนะครับจะเป็นเบรกมือปกตินะครับคันนี้ เบรกมือธรรมดานะครับส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำตัดด้ายแดงนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นลายตารางหมากฮอตนะครับแบบนี้เลยนะครับเพดานเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีร่องรอยการ เขียนยันมาแล้วนะครับได้ทำการขัดไปบางส่วนแล้วนะครับแต่อาจจะออกแค่นี้นะครับทำขัดให้เรียบร้อยแล้วก็ตัว บังแดดเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกค้าเก่าเนี่ยยังไม่แกะ ยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับนี่ฮะดูได้เลยนะอ่าไฟเป็น แอล อี ดี สีขาวแล้วด้วยนะครับโอ้โหบอกได้เลยนะแล้วที่สำคัญยังไม่พอนี่ฮะลูกค้าเก่าติดกล้องหน้ามาแล้วด้วยนะครับแล้วบอกเลยนะว่ากล้องตัวนี้ประมาณราคาเนี่ยประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับแพงนะครับกล้องตัวนี้แพง นะฮะนี่ครับโอ้โหผมบอกเลยคุ้มๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู เบาะหลังกันบ้างนะครับ นี่ฮะ เบาะหลังนี่เป็นไงฮะก็บอกเลยว่าโหแทบไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ขึ้นชื่อของ Almera เนี่ยบอกได้เลยว่าด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับต่อให้ดูเหมือนว่ารถจะเล็กนะแต่ข้างในนั่งสบายกว้างโอโถงมากนะครับตามสไตล์ของนิสสันเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตาของเครื่อง หนึ่งพัน สองร้อย ซีซี เป็นแบบไหนนะครับ อ่ะดูได้เลย นะเดี๋ยวขออนุญาตหาที่เปิดนิดนึงฮะหาไม่เจอนะครับอ่ะ มาแล้วนะครับ อ่ะมาแล้วนะ นะอ่ะขออนุญาตวางสักนิดนึงนะ นี่เลยนะฮะอ่ะยังไม่อยู่ยังค้ำไม่อยู่ นะฮะอ่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแท้แน่นอนนะแบบนี้เลยนี่คือหน้าตาของเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องสามสูบแบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ นี่ฮะดูได้เลยนะฮะ คานเนี่ยเป็นคานเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการขันน็อตเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารถปีหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มไม่ทำสีภายในให้เหมือนสีข้างนอกแล้วนะครับนี่ฮะ ดูฮะน็อต ด้านซ้ายนะครับไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับนี่ฮะ ด้านซ้ายนะครับน็อตฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยการขันเหมือนกันนะครับนี่ฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมเลยนะครับมีมอกสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะฮะด้านขวา นี่ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะด้านขวานี่ครับด้านขวา แผ่นเพจนี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับแผ่นเพจตามสไตล์ของ Almera จะเป็นแบบนี้นะอย่าตกใจนะนี่คือแผ่นเพจของ Almera เป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะสีแดงนะครับบอกได้เลยว่าใครที่กำลังหาอยู่นะหรือว่า อ่ามีเงินเดือน ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะครับสามารถเป็นเจ้าของกับ เจ้า Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง E Sportech คันนี้ได้เลยนะครับเสนอราคาให้กับลูกค้าเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับและยังรับดอกเบี้ยพิเศษโปรรถดนใจคันนี้สามารถเข้าได้นะรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า นะครับส่งยาวๆเจ็ดปีเอาไปเลย สองจุดเก้าเก้า นะครับยังไม่พอนะครับซื้อรถเกษมแก้วแล้วยังไม่พอเดี๋ยวแถมของแถมไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ขัดสีแบบเซรามิกรอบคันไปเลยนะครับและยังมีสปาภายในสปาเบาะให้ลูกค้าด้วยสองตัวนี้ แปดพัน กว่าบาทแถมให้ฟรีไปเลยนะครับและยังมีวารันตีช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ W Smart หนึ่ง ปีทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทแถมให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะครับยังไม่พอออกรถฟรีดาวแล้วนะครับต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับเซลมันแกวนะแถมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทวันรับรถให้กับลูกค้าที่ซื้อรถกับเซลมันแกวเท่านั้นนะครับเนี่ยที่บอกไป ที่หมดทั้งหมดนี้นะครับยังไม่พอบริษัทเรายังให้รับประกันนะครับ ตัวเครื่องและระบบไฟฟ้านาน สามสิบ วันนะครับ เพราะเรามองเจ้า Almera เนี่ยไม่ใช่แค่รถแต่เป็นคุณภาพนั่นเองนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือสอบถามข้อมูลนะครับ หรือว่าอยากปรึกษาก่อนออกรถนะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ ปรึกษาได้ที่ Facebook YouTube TikTok เพชรยนต์รถมือ สอง เรามีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ หรือลูกค้าอยากคุยกับเซลล์มันแกวนะครับ สามารถบอกแอดมินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเซลล์มันแกวจะโทรกลับหาลูกค้าทันทีนะครับอ่ะแล้ววันนี้หมดเวลากับเซลล์มันแกวแล้วนะครับ ขออนุญาตลาลูกค้าไปด้วยกับรถนิสสันสีแดงแบบนี้ และอย่าลืมนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube เพชรยนต์รถมือสองนะครับ กดตามกด See First ให้กับ Facebook ของเพชรยนต์รถมือสองด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลากับเซลล์มันแกวแล้ว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีครับ
When I miss you, I pray for you, you, you.